สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับสเต็ปลูกหนังทีเด็ดบอลวันนี้ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
ครับผม
ครับสวัสดีคุณมืดด้วยนะครับเนี่ย
ครับครับสวัสดีเหมือนกันนะครับคุณมิตรไม่ได้เจอกัน
ครับแล้ว
เลยนะฮะเมื่อวานเนี่ย
ใช่วันนี้เราจัดมาให้คุณผู้ชมแจ่มๆเลยครับคุณมืดสามคู่
ต้องครับผม
ใช่เป็นบอลอิตาลีนะครับวันนี้
ครับผม
ครับเราไปเริ่มคู่แรกกันเลยไหมคุณมืด
ได้ครับผมคู่แรกของเรานะฮะเป็นลาซิโอนะครับผมเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวโรนานะครับในตรงนี้
ครับผม
ลาซิโอเนี่ยอยู่อันดับที่ห้านะครับแล้วก็เวโรนาเนี่ยอยู่อันดับที่เก้านะต้องพูดว่าคู่เนี้ยทั้งสองทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่มีลุ้นอะไรกันละอย่างลาซิโอเนี่ยค่อนข้างชัวร์แล้วครับว่าเขาจะได้ไปยูโรปาลีกนะฮะส่วนเวโรนาเนี่ยก็
ครับผม
สบายตัวแล้วครับไม่มีตกชั้นไม่มีอะไรแน่นอนนะครับในตรงนี้
ครับ
โอเคครับเราไปดูนักเตะเลยไหม
ส่วนผู้เล่น ครับผู้เล่นที่น่าสนใจอ่ะของลาซิโอเนี่ยผมมองว่าตอนเนี้ย
ได้ครับ
ทีมทีมลาซิโอกับเวโรนาที่เจอกันเนี่ยลาซิโอดูดูมีเหนือชั้นมากกว่าสำหรับนักเตะ
ถูกต้องครับที่จริงเขาค่อนข้างทีมเขาค่อนข้างดีนะลาซิโอนะครับ
ใช่ เดี๋ยวจะให้คุณมืดเอ่ออธิบายนักเตะ อธิบายรายชื่อนักเตะที่คาดว่าจะได้ลงนะครับ
ครับผมลาซิโอนะครับผมมาในรูปแบบ สี่สามสาม นะครับผมตรงนี้โกเนี่ยเป็นสตาโกชานะครับผมหลังสี่ตัวของเขาเนี่ยใช้เป็นมารูซิก อาคาบี้ไฮซาร์แล้วก็ราซารีนะครับผม กลางสามตัวของเขาเนี่ยใช้เป็นเบสิกนะฮะเป็นลูคัสเลวาแล้วก็ตัวที่น่าสนใจเลยฮะมิเลนโควิดซาวิกนะครับผมแล้วก็
ครับ
หน้าสามตัวของเขาเนี่ยมีซักคานี่นะฮะมีแอนเดอร์สันแล้วก็มีเปโดนะครับผมตรงนี้
ครับ
ส่วนของเวโรนานะครับ มาในรูปแบบ สามสี่สองหนึ่ง นะค่อนข้างรับเลยนะฮะเล่นหลังสามกลางสี่แพ็คหลังมากๆเลยในตรงนี้โกเนี่ยเป็น
ใช่ คือ ครับ
มอนติโปนะครับผม หลังสามตัวของเขาเนี่ยเป็นซูทาโร่นะฮะเป็นคาเซลนะฮะแล้วก็เป็นเคอร์เชลินี่นะครับผมกลางสี่ตัวของเขาเนี่ยเป็นฟาราโอนี่นะครับเป็น ทาเมสลิลิกลาโซวิกนะครับผมตัวลูกสองตัวของเขาเนี่ยใช้เป็น คาพาลิแล้วก็ลาซักนานะครับผมแล้วก็หน้าเป้าเนี่ยเป็นจิโอวานี่ซิมิโอเน่นะครับในตรงนี้
ครับผม ส่วนไอตัวที่หายไปของลาซิโอเนี่ยอิมโบบิเล่เนี่ยผมมองว่า ถ้าเกิดว่าเขาได้ลงเนี่ยผมมองว่าลาซิโอครบทีมเลยนะแบบฟูลฟูลจัดจัด
ถูกต้องครับผมเพราะว่าต้องพูดตามตรงว่าถ้า นัดเนี้ยอ่าอิมโบมิเล่เนี่ยอยู่เขาเรียกว่าเช็คความฟิตนะฮะถ้ามาแทนในแอนเดอร์สันได้ในนัดนี้นะผมมองว่าลาซิโอตัวลุกเขาเนี่ยโหดทุกตัวต้องพูดอย่างนี้เลยดีกว่านะครับ
ใช่ยิ่งตอนนี้ สกานี่เนี่ยคือโห กำลัง top form เลยในช่วงท้ายท้ายซีซั่น
ถูกต้องครับผม top form มากเลยเล่นเพื่ออันนี้เลยฮะเล่นเพื่อย้ายทีมมาดูจากทรงนะฮะสถิติขนาดนี้
ครับ ใช่คือคือทำมาทำมาเพื่อแบบไปเติบใหญ่ในลีกดังๆกว่านี้
ถูกต้องครับผม
ครับส่วนส่วนเวโรน่าเนี่ยก็ยังมี ซิเมโอเน่
ต้องครับเป็นลูกของเดียโก้ซิเมโอเน่นะฮะตัวนี้ยิงเยอะด้วยนะผมรู้สึกว่าเขาค่อนข้างโหดเลย
ครับ ใช่
สำหรับซิเมโอเน่
ใช่ ครับที่อันตรายเนาะสำหรับของเวโรน่า
ใช่ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูสถิติของทั้งสองทีมที่เขาเจอกันมาก่อนเนาะ
ครับผม
ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องพูดถึงเรื่องราคาก่อน สำหรับวันนี้เนี่ยลาซิโอต่อเวโรน่าอยู่ที่ครึ่งควบลูกและราคาอาจจะไหลไปที่หนึ่งลูกนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าเรื่องเหมือนเมื่อกี้แหละที่เราได้ดูกันแล้วคือตัวนักเตะเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะดูต่างชั้นกันเกินไป
ครับผม
ครับสถิติที่เขาเจอกันมาห้านัดล่าสุดเนี่ยเป็น ลาซิโอชนะไปสองครั้งเวโรน่าชนะสองครั้งและเสมอหนึ่งครั้งนะครับซึ่งแมตช์ล่าสุดเลยเนี่ยเวโรน่าเนี่ย ถล่ม ลาซิโอไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะฮะคุณมืด
ถูกต้องครับถือว่าโหดมากเลยฮะนัดล่าสุดของเวโรนาเนี่ยครับผม
ใช่ คือน่าสนใจมากอันเนี้ยมันมันมันแปลกๆเวโรน่าโหดเฉย
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ
นัดนี้ดูดูว่าลาซิโอจะแก้เกมได้หรือเปล่านะฮะ
ครับ
ห้านัดล่าสุดของลาซิโอนะครับลาซิโอห้านัดล่าสุดเนี่ยเขาชนะไปสองครั้งเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับซึ่งแพ้ให้กับอินเตอร์มิลานแบบ ฉิวเฉียดเอง การทำเงินของเขาเนี่ยทำไปได้สองครั้งเสียเต็มสองครั้งเสียครึ่งหนึ่งครั้งนะครับ
ครับผม
ส่วนเกมในบ้านของลาซิโอเนี่ยถือว่าสถิติสกอร์การแข่งขันเนี่ยสวยงามชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง แต่การทำเงินของลาซิโอในบ้านนะครับคือทำได้แค่ครั้งเดียวเอง เสียเงินไปถึงสี่ครั้งเลยนะครับผมมองว่า
ใช่ครับ
เอ่อสสถิติการทำเงินของเขาเนี่ยไม่ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่สำหรับ
ต้อง
ลาซิโอนะฮะ
ครับผม
ครับ ส่วน ทีมเยือนอย่างเวโรนาวันนี้นะครับเวโรนาห้านัดล่าสุดเขาชนะไปสองครั้งแพ้สองเสมอหนึ่งนะครับทำเงินไปได้สองครั้งเสียถึงสามครั้ง
อืมการทำเงินไม่ดีทั้งคู่เลยครับเนี่ย
ส่วนเกมไปเยือน ใช่ยังยังดูไม่สวย <laughs> ส่วนเกมไปเยือนของเวโรนานะครับเขาชนะไปสองครั้งแพ้หนึ่งครั้งเสมอสองครั้งนะครับแต่การทำเงินดูดีกว่า
ครับผม
ดูดีกว่าลาซิโอนะครับทำเงินไปสามครั้งเจ้าหนึ่งเสียหนึ่ง ซึ่งดูจากสถิติตรงนี้แล้วกับราคาต่อนะครับ คุณมืดว่า เอ่อ ลาซิโอต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกเนี่ย กับ
ครับผม
สภาพนักเตะแล้วก็สถิติอ่ะ ผมมองว่าวันนี้อาจจะมีพลิกล็อก ลาซิโออาจจะกินเต็ม
ใช่ครับผมว่ามีสิทธิ์เหมือนกันนะฮะด้วย
ใช่
ต้องพูดว่านักเตะของเขาด้วยอ่ะต้องผมมองว่าอย่างนั้นเหมือนกันครับ
ครับ งั้นเราสรุปเลยว่าคู่นี้พวกเรามองไปทางลาซิโอนะครับ
ครับผม
ครับ เราไปดูคู่ต่อไปกันเลยครับ
โอเค ครับผมคู่ต่อไปของเรานะครับผมเป็นอตาลันตานะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอมโปรีนะตรงนี้เนี่ยอตาลันตาอยู่อันดับที่แปดนะครับส่วนเอมโปรีอยู่อันดับที่สิบสี่ต้องพูดว่าทั้งสองทีมเนี้ยหมดลุ้นทั้งคู่เหมือนกันนะอตาลันตาเนี่ยมีลุ้นเอ่อถ้วยเอ่อถ้วยใหม่อยู่นะฮะคอนเฟอเรนซ์ลีกแต่ว่าสิ่งที่น่าตกใจนะฮะคืออตาลันตาต่อถึงสองเลยนะครับผมคู่เนี้ยถือว่าต่อเยอะมากนะบอลอิตาลีด้วย
ครับผม ใช่คือ ใช่ไม่ไม่ใช่ทีมใหญ่ที่แปลกตาขนาดเอ่อคู่อย่าง เอ ซี Inter อะไรยังไม่ยังไม่เห็นว่าขนาดนี้เลยนะ
ใช่ครับผม
ใช่ คู่นี้น่าน่าสนใจแปลกอยู่ แต่เราต้องพาไปดูทีมของเขาก่อน สิบเอ็ดตัวจริงผู้เล่นนะฮะ
ครับผม ครับผมอตาลันตานะฮะมาในรูปแบบสามสี่หนึ่งสองนะครับผมโกเนี่ยเป็นมัสซูนะฮะหลังสามตัวเนี่ยเป็นดามัสซิตี้นะฮะเป็นเดอร์มิลอลแล้วก็สกาวินี่นะครับผมกลางสี่ตัวของเขาเนี่ยใช้เป็นสปาคอตต้านะฮะฟูเลอร์นะฮะรูนแล้วก็เฮดโบเออร์นะครับผมแล้วก็ตัวลูกของเขาตัวหนึ่งเนี่ยใช้เป็นพาซาลิกนะครับแล้วก็หน้าสองตัวใช้เป็นซาปาต้าคู่กับบอก้านะครับผมส่วนเอมโปลีเนี่ยมาในรูปแบบ
ครับ
สี่สามหนึ่งสอง นะครับผมโกเนี่ยเป็นวิคาริโอนะครับผมหลังสี่ตัวเขาใช้เป็นสโจนาโนวิกนะครับวีตี้ฮะลูเปโตแล้วก็คาเคสนะครับผมกลางสามตัวของเขาเนี่ยใช้เป็นซูโคฟสกี้นะฮะอัสลานีแล้วก็เบนาเดลิลี่นะครับผมแล้วก็หน้าลุกของเขาตัวลุกของเขาเนี่ยใช้เป็นเวเลอร์นะครับแล้วก็หน้าคู่เนี่ยใช้เป็นคัตโลนนะฮะคู่กับมันเตียนะฮะ
ครับ ครับผมสำหรับทีมที่เราดูจากเอเวอเรสต์แล้วเราคือเอาจริงๆอ่ะทีมตอนเนี้ยก็คืออตาลันตาดีกว่าเอมโปลีอยู่แล้ว แค่เทียบจาก
ถูกต้องครับ
สถิติตารางคะแนนเนาะ
ใช่ครับต้องพูดว่าเขาเป็นทีมใหญ่ได้เลยแอตแลนตานะฮะช่วง สองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาเอ่อได้เล่น
ครับ
ยู ซี แอล ตลอดด้วยนะฮะ
ใช่ครับผลงานโดดเด่นมาก
ใช่ครับผม
โอเคครับ เราไปดูสถิติของทั้งสองทีมที่เขาเจอกันมาก่อนเลยครับ
ครับผม
ห้านัดล่าสุดที่เขาเจอกันนะฮะโอ้โหอตาลันตาชนะไปสามครั้งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้เอมโปลีหนึ่งครั้งเองนะครับ คืออตาลันตาเนี่ยดูข่มมากๆสำหรับ
ใช่ครับ
สำหรับเจอกับเอมโปลี ส่วนสถิติห้านัดล่าสุดของอตาลันต้านะครับเขาชนะไปสองครั้งเสมอสองแพ้หนึ่งทำเงินได้สองครั้ง เสียไปถึงสามครั้งเลยนะครับ
ไม่ค่อยดีนะครับเนี่ย
ซึ่งมองว่า ใช่ ไม่ถ้าเทียบกับทีมที่มาต่อสองลูกวันนี้นะผมมองว่าถ้านัดล่าสุดของเขายังทำได้ไม่ดีพอสมควรนะครับส่วนเกมในบ้านของอตาลันต้าเนี่ยโอ้โหดูย่ำแย่มากๆแพ้ไปถึงสามนัด
ครับผม ยับเลยครับ
แพ้ไปถึงสามนัดเจ้าไปสองนะครับแต่การเสียเงินเนี่ยเสียทุกนัดแบบเสียเต็มๆนะครับคุณเวช
ต้องพูดว่าเขียวหมดเลยฮะตรงนี้ไม่มีแดงเลยฮะมีแต่เขียวเลยครับผม
ครับ สน สนใจไปอตาลันต้าไหมครับคุณมืด
โอ้โหดูจากทรงนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเลยนะต้องพูดอย่างนี้ทั้งฟอร์มการเล่นทั้งทำเงินให้เรานะฮะ
เจออย่างนี้เข้าไป โอเค ใช่แต่ผมเลยงงว่าเฮ้ยทำไมราคามันแปลกงั้นเราต้องไปดูเอมโปลีต่อ เอมโปลีเนี่ยครับห้านัดล่าสุดของเขาเนี่ยแพ้ไปสี่ครั้งเสมอหนึ่งชนะหนึ่งนะครับทำเงินสองครั้งแล้วก็ แล้วก็เจ๊าหนึ่งครั้งนะครับเสียหนึ่ง แต่มันมีนัด friendly อยู่ที่เขาไม่ได้ มีในในในโพยเนาะ
ใช่ครับผม
ครับก็เลยยกไปก็คือสถิติก็ยังดูโอเคกว่าอยู่ดีส่วนเกมการไปเยือนของเอมโปลีเนี่ยเขาไปเยือนไม่ไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้ไปสี่เสมอหนึ่ง แต่การทำเงินของเขาเนี่ยทำได้สองครั้งเจ้าสองเสียหนึ่ง ยังดูดีกว่าอตาลันต้าอยู่ดี
ใช่ครับยังดูดีกว่ามากเลยฮะได้ถึงสองครั้งเลยนะฮะต้องพูดอย่างนี้
ใช่ ใช่คู่นี้ ฟันธงได้ไม่ยากเลยครับทางทางพวกเรามองเห็นทางเดียวกันอยู่แล้วว่า
ถูกต้องครับ
เอมโปลี
ถูกต้องครับผม
ยันไหวครับ
ครับผม
ครับ ส่วนคู่สุดท้าย ทีเด็ด
ครับผมคู่สุดท้ายทีเด็ดของเราฮะเป็นคู่ใหญ่เลยของอาทิตย์นี้ฮะฟิออเรนติน่านะครับผมเปิดบ้านรับการมาเยือนของยูเวนตุสนะครับผมตรงนี้
ครับผม
ฟิอออยู่ที่เจ็ดนะครับแล้วก็ยูเวนตุสเนี่ยอยู่อันดับสี่ซึ่งยูเวนตุสเนี่ยนะฮะที่น่าสนใจเนี่ยคือยูเวนตุสยูเวนตุสเนี่ยเขาได้ไป ยู ซี แอล แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ส่วนของฟิออเรนติน่าเนี่ยต้องไปลุ้นนะฮะถ้านัด
ครับผม
โรม่าเนี่ยถ้าโรม่าไม่มีแต้มเนี่ยฮะแล้วฟิออเนี่ยชนะนะครับผม
ใช่มีโอกาสแซง
เขาสามารถได้ไปเล่นยูโรป้าได้เลยฮะหรือว่าแค่ให้โรม่าเสมอก็ได้นะครับตรงเนี้ย
ใช่เขา ใช่ถ้าโรม่าเสมอในใน ในคืนคืนนี้ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับถ้าโรม่าเสมอเสมอในคืนนี้เราจะได้เออฟิออจะได้เลื่อนขั้น ไปอยู่อันดับที่ห้า
ไปเล่นยูโรป้าลีกใช่ครับผมไปอยู่อันดับที่หกครับ
ใช่ ครับ ครับ
เราไปดูสิบเอ็ดตัวจริงเลยดีกว่าไหมครับคุณมิตร
ครับผม
สิบเอ็ดตัวจริงนะฮะของฟิออเรนติน่านะมาในรูปแบบ สี่สามสาม นะครับผม โกเนี่ยเป็นเทอราคาซิโนนะครับผมหลังสี่ตัวเป็น บิลากี้นะฮะจูริโอมิเลนโควิดแล้วก็โอดิโซล่านะครับผม กลางสามตัวเขาใช้เป็นดันแคนนะฮะเป็นอัมราบัตนะฮะแล้วก็เป็นโบนาเวนทูล่านะครับผมแล้วก็หน้าสามตัวของเขาเนี่ยเป็นกอนซาเลสคาบาลแล้วก็อีโคเน่นะครับผม ส่วนของยูเวนตุสนะครับผมมาในรูปแบบ สี่ สาม สาม เหมือนกันนะครับผมโกเนี่ยเป็นเชสนี่นะครับผมหลังสี่ตัวเนี่ยเป็นสกิลิโอนะฮะบูนุชชีลูกานี่แล้วก็เปเยกรินี่นะครับผม กลางสามตัวของเขาเนี่ยใช้เป็นเมเรตินะฮะโลคาเตลลี่นะฮะแล้วก็ราบิโอนนะครับผมแล้วก็ หน้าสามตัวของเขาเนี่ยใช้เป็นมอยเซ่คีนนะฮะเป็นมอราต้าแล้วก็เบอร์นาเดชีนะครับผมในตรงนี้
ครับ
ถือว่าน่าแปลกใจนะสำหรับยูเว่ยูเว่นะครับเพราะว่า เขาเนี่ยเลือกที่จะ drop ดูซานวลาโฮวิกนะฮะทีมที่เขาไปเอามาจากฟิออเนี่ยตัวดาวซันโวของลีกเลยนะฮะถือว่า
ครับ
แปลกเหมือนกันที่ไม่ใช้วลาโฮวิกมาสู้กับทีมเก่าครับในตรงนี้ ที่น่าสนใจนะฮะ
ครับคุณมืด
แล้วก็โอ้
นึกว่าสายหลุด
ครับผมแล้วผมลืมบอกไปอีกหนึ่งอย่างฮะคู่นี้เนี่ยที่แปลกเนี่ยฟิออเรนติน่าเนี่ยต่ออยู่ที่
ครับ
ศูนย์จุดห้า นะฮะเป็นทีมต่อด้วยนะครับผมในตรงนี้
อ่าใช่ใช่ใช่ คือฟิออฟิออเรนติน่าเนี่ยเปิดบ้านต่อยูเวนตุสถึงครึ่งลูก
ถือว่า ใช่ผมว่าเขามีดีนะฮะอย่างเงี้ย
ทั้งทั้งที่ ใช่น่าแปลกใจมากๆเพราะว่าอาจจะด้วยความกระหายของฟิออเรนติน่าด้วยวันนี้
ใช่ครับ
ครับเราไปดูสถิติที่เขาเจอกันมาก่อนเลยดีกว่าครับคุณมืด
ครับผม
สถิติห้านัดล่าสุดที่เจอกันนะครับยูยูเวนตุสเนี่ยชนะไปถึงสามครั้งเลยนะแพ้ครั้งเดียวแล้วก็เสมอหนึ่ง
ครับผม
แต่การทำเงินที่ยูเวนตุสทำได้กับฟิออเนี่ยทำได้สองครั้งก็คือได้เต็มหนึ่งครั้งแล้วก็ได้ครึ่งที่เหลือเนี่ยยูเวนตุสเสียไปถึงสามครั้งเลยนะที่เจอกัน
ครับผม
ครับส่วนห้านัดล่าสุดของฟิออเรนติน่าเนี่ยย่ำแย่มากๆห้านัดล่าสุดของเขาเนี่ยแพ้ไปสี่ครั้งชนะหนึ่งครั้ง คือทำเงินได้แค่ครั้งเดียวเจ้าหนึ่งครั้งแล้วก็เสียสาม
ใช่ครับโอ้ฟอร์มไม่ดีเลยต้องพูดอย่างนี้นะครับแต่ว่าต่อนะฮะตรงนี้เนี่ย
ใช่ ใช่มันมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นบอลคู่พิเศษแล้วกัน
ใช่ครับ
ครับส่วนเกมฟิออเรนติน่าในบ้านเนี่ยสวยงาม ต่างกับเมื่อกี้ลิบลับเลยนะครับคุณมืด
ใช่ครับผมลิบลับจริงๆฮะมีแต่สีแดงนะฮะตรงนี้เนี่ย
ใช่ฟิออเรนติน่าเนี่ย
ของพี่ออในบ้าน
เกมในบ้านเนี่ยชนะไปถึงสี่ครั้งแพ้มีแพ้ครั้งเดียวก็คือโดนอูดิเนเซ่ถล่มไปสี่ศูนย์
ครับผม
แต่การทำเงินของเขาเนี่ยผมมองว่ายังไม่ไม่ดีเท่าไหร่ทำเงินเต็มได้ครั้งเดียวเสียสองเจ้าหนึ่ง แล้วก็ได้ครึ่งอีกหนึ่งครั้ง
ครับผม
เทียบกับสถิติแล้วเนี่ยมันควรจะได้เยอะกว่านี้เนาะคุณมืด
ใช่ครับถูกต้องครับ
แต่วันเนี้ยมันแปลกตรงที่ว่า สถิติของฟิออในบ้านเนี่ยชนะมาเยอะมากแต่แค่ว่าวันเนี้ยถ้าชนะในบ้านอีกครั้งก็จะได้เงินเต็มกับยูเวนตุสอยู่ดี
ใช่ครับแล้วก็จะได้แต้มด้วยฮะจะได้ไปยูโรป้าด้วยผมมองนะ
ใช่มันมันมีหลายปัจจัยที่มันเกิดเหตุการณ์ที่ฟิออมมาต่อยูเว่
ใช่ครับ
ครับส่วนห้านัดล่าสุดของยูเวนตุสนะครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งทำเงินได้สองครั้ง คือทำทำเงินได้ครึ่งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับเสียไปถึงสองครั้งเต็มๆเสียครึ่งอีกหนึ่งครั้ง
ถูกต้องครับ
ส่วนเกมไปเยือนของยูเวนตุสผมสวยงามไม่ต่างกับฟิออเล่นในบ้านเลยครับคุณมืด
ใช่เลยครับถือว่าดีกว่าด้วยผมมองว่าอย่างนี้นะเพราะทำเงินให้เราด้วยนะครับผมตรงเนี้ย
ใช่ ทำเงินได้ ทำเงินได้ด้วยนะ
ใช่ครับ
คือ ยูเวนตุสเนี่ยชนะไปสี่ครั้งแพ้เจนัวครั้งเดียวเอง ล่าสุดเนี่ยที่แพ้เจนัวมาสองประตูหนึ่งทำให้โหเกือบทำเงินได้ห้านัดติด
ครับผม
ซึ่งหาดูได้ยากนะคุณมืด
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับถือว่า
ครับห้านัดเนี่ย
พลาดไปนิดนึง
ยูเว่ทำไปสี่ครั้ง
ครับผม
แต่วันเนี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วยังไงผมมองว่าเราก็ต้องกัดฟันเล่นฟิออแน่นอน
ถูกต้องครับผมมองเหมือนคุณคุณมิกเลยตรงนี้
เพราะว่าปัจจัยหลายๆอย่างเนาะมัน บอลลูกกลมๆใช่ไหมครับคุณมืด
ใช่ครับผม
ครับ งั้นวันนี้ผมขอ ความคิดเห็นของพวกเราทั้งสองคนเลยว่าเราเลือกอยู่ทางฟิออเรนติน่าสำหรับคู่นี้
ถูกต้องครับผม
ครับสำหรับวันนี้เราก็ครบถ้วนกันแล้วพวกเอ่อคุณผู้ชมคนไหน เอ่อมีความคิดเห็นไปด้วยทิศทางเดียวกันหรือว่าเห็นต่างเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ให้พวกเราได้นะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะกลับมาตอบกันทุกคนอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีทีเด็ดฟุตบอลคู่ใหม่ๆอะไรคุณผู้ชมรอชมกันได้เลยนะครับ